พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ผมกิติพันธ์ศรีบัวเอี่ยมนะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PROEN คอร์ปจำกัดมหาชน บริษัท PROEN คอร์ปทำธุรกิจในส่วนของ ไอ ซี ที จะมีงาน Recurring ที่เป็น Data Center Internet Service สำหรับองค์กร บริการที่เกี่ยวกับความปลอดภัยบนระบบอินเทอร์เน็ต งานทางด้าน ไอ ซี ที เนี่ยเราก็จะขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงาน ไอ ที ทั้งหมดนะครับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กระบบ LAN ระบบ network เป็น product หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานก่อสร้างทางด้านโทรคม และงานสาธารณูปโภคพื้นฐาน สัดส่วนรายรับแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆนะงาน Recurring เนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ งาน ไอ ซี ที ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ งานก่อสร้างทางด้านโทรคมนาคมเนี่ยอีกประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เรา weight น้ำหนักอยู่ประมาณนี้ ทิศทางเราเนี่ยเราโฟกัสในมุมของ ไอ ซี ที ที่เป็น Recurring งาน Data Center งาน Internet Service เราโฟกัสในส่วนนี้ งาน Cloud Service สาม ส่วนครับที่เราจะไปใช้หลังจากระดมทุนได้แล้ว คือส่วนแรกไปขยาย Data Center ก่อสร้างอาคารสำนักงานแล้วก็ขยายธุรกิจทาง Data Data Center ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไปเป็นเงินหมุนเวียนในการรับงานทางด้าน ไอ ซี ที และงานงานก่อสร้างงานโทรคมนาคม อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นการชำระเงินกู้สถาบันการเงิน ปัจจุบันเรามี Data Center ที่ให้บริการอยู่เนี่ย หกร้อยสี่สิบห้า ตู้ใช้บริการอยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เราจะขยายเพิ่มเนี่ยก็คือ สามพัน ตารางเมตร รองรับประมาณ หนึ่งพัน ตู้ วิธีการขยายเราจะสร้างโครงสร้างก่อน แล้วก็เฟสในการขยายจะสร้างเป็นเฟส อาจจะแบ่งเป็น สาม เฟส เฟสละ สามร้อย อย่างเงี้ย ในปี หกสิบเอ็ด เรามีรายได้ เจ็ดร้อยสิบห้า ล้าน ในปี หกสิบสอง เรามีรายได้ แปดร้อยแปดสิบสี่ ล้าน ในปี หกสิบสาม เรามีรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน วันจองซื้อเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้ วัน ไอ พี โอ ก็จะอยู่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ตอนนี้เราก็ราคาอยู่ที่ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับ ซึ่งทางเราเองก็มองว่าเป็นราคาที่เหมาะสมจากพื้นฐาน บริษัทเราจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เรามองว่าราคาเหมาะสม มองว่าธุรกิจที่ PROEN ทำอยู่ตอนนี้ กลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นคู่ค้าเรา กลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังจะเติบโตไปในในยุคของดิจิตอลในยุคของ New Normal เนี่ยไม่ว่าจะจบโควิดแล้วใช่ว่ายุคของ New Normal จะจบไป การขึ้นสู่ออนไลน์เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นเลย แล้วก็จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้น PROEN เองเราก็มองว่าเราเป็นหุ้นที่มารองรับการขยายตัวเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น Data Center การเชื่อมโยง Internet Service Cloud Service คิดว่าจะเติบโตไปกับการเติบโตของทุกอุตสาหกรรม PROEN เองเนี่ยก็มองว่าเป็นหุ้นแบบผสมผสาน เราเป็น Growth Stock ด้วย เราเป็น Dividend Yield ด้วย เราปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ ฝากถึงนักลงทุน ทีมผู้บริหารเอง ทีมพนักงานเองก็ตั้งใจที่จะบริหารบริษัท PROEN ให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ขอฝากหุ้น PROEN ไว้กับนักลงทุนด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับบริษัท PROEN ที่ก้าวมาถึงวันนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก ไอ พี โอ จำนวน แปดสิบหก ล้านหุ้นมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ ห้าสิบ สตางค์โดย PROEN เป็นบริษัทผู้ให้บริการ Data Center แถวหน้าของประเทศไทย ซึ่งมีฐานลูกค้าหลักอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการเติบโต สูง ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ และก็ธุรกิจเกม และธุรกิจบันเทิง ซึ่งมีการใช้มีปริมาณการใช้ Data Center จากบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีในปริมาณที่สูงมาก ประกอบกับบริษัทสามารถคุมค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ PROEN มีศักยภาพในการทำกำไรแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยมองว่า PROEN เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจในการลงทุนค่อนข้างสูง นั่นก็เป็นที่มาที่เรากำหนดราคาเสนอขายในครั้งนี้ที่ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ โดยที่เราอิงจากผลประกอบการของบริษัทแล้วก็อยู่ใน sector ที่ค่อนข้างที่เป็น sector ที่เติบโตค่อนข้างสูง โดยการกระจายหุ้นในครั้งนี้แบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนที่แรกก็เป็นส่วนผู้มีอุปการะคุณกรรมการและพนักงานบริษัท สัดส่วนไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ลงทุนสถาบันประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็เป็นลูกค้าของผู้จัดการการจำหน่ายแล้วก็รับประกันจำหน่ายทั้งหมดค่ะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยจะเปิดจองซื้อย้ำกันอีกทีแล้วกันนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายน คาดว่าจะสามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ชื่อย่อว่า PROEN P R O E N พร้อมกันนี้ยังมีผู้ร่วมจัดจำหน่ายอีก สาม แห่ง หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ หลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส และหยวนต้า เราก็มั่นใจว่าการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ในครั้งนี้จะสามารถทำให้บริษัท PROEN เติบโตอย่างก้าวกระโดดมุ่งไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง เป็นบริษัทจดทะเบียนที่มีคุณภาพอีกแห่งหนึ่งของ เอ็ม เอ ไอ ถ้าเป็นฐานะผู้จัดจำหน่ายดูนะ ทางเราดูจาก sector ของบริษัทที่บริษัทอยู่ เราคงไม่ได้ไปเทียบเคียงกับบริษัทบริษัทใดบริษัทหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์ เพราะว่า PROEN นี่มีความแตกต่างกับที่อื่นนะ ถ้าคิดจากผลประกอบการ P dilution นะคะ ก็อยู่ สามสิบ เท่านะคะ ส่วนส่วนข้อมูล Industry นี่ลองลองไปดูก็ได้ค่ะ พอดีทางสำนักงานกลตเขาอยากให้เราพูดไปเพราะว่ามันมีส่วนลดค่อนข้างเยอะ กลัวผู้ลงทุนจะเข้าใจผิดนะคะ เขาก็ไปดูได้ง่ายๆ เพราะ sector เทคโนโลยีปกติเนี่ย พี อี ค่อนข้างสูงค่ะ เวลาได้เงินเพิ่มทุนมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ ดี อี มันลดลง เราก็คาดว่าน่าจะต่ำกว่าที่เป็นอยู่แล้วต่ำกว่าหนึ่งนะคะ ถึงจุดห้าลงมาต่ำกว่าหนึ่งเท่าค่ะ ก็จะลงลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเงินเพิ่มทุนในครั้งนี้ก็ สองร้อย กว่าล้าน ลองดีกลับมาก็จะทำให้ ดี อี ของบริษัทเนี่ยลดลงไปเยอะ แล้วก็มี potential ที่สามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้อีกโดยการกู้ขึ้นมาเพิ่มนะ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าตัว ดี อี เราอยู่ประมาณ สามจุดกว่าเปอร์เซ็นต์ จากผลประกอบการที่ผ่านมาทิศทางของ จี พี เรารักษาเสถียรภาพได้อยู่ที่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่ผ่านมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นทุนทางด้านการเงินเราค่อนข้างแพง หลังจากที่เราได้ทุนแล้วผมคิดว่าเราน่าจะทำตัวเลขได้ดีและดีขึ้น กลุ่มลูกค้าหลักๆเราอย่างที่ให้ดูในวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นกลุ่มอย่างเช่นกลุ่ม Garena เนี่ยก็จะใช้บริการ Data Center ใช้บริการ Link Internet Service ของเรา อุปกรณ์ทางด้าน ไอ ที โดยส่วนใหญ่กับเรา ไม่ว่าจากการเพิ่มจำนวนพนักงานปีนี้น่าจะเกือบหมื่นคนแล้ว คอมพิวเตอร์ทุกชิ้นเนี่ยเขาเปลี่ยนทุก สาม ปีก็จะซื้อจากที่เรา คอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ที่จะไปติดตั้งระบบ network ทั้งหลายก็จะสั่งซื้อที่เรา ในส่วนของ Data Center เนี่ยก็จะใช้บริการทุกแอปพลิเคชันของเขา ไม่ว่าจะเป็น AirPay ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็น Shopee Pay หรือ Shopee Money เนี่ย Shopee ที่เป็น e-commerce กลุ่มเกมออนไลน์ทุกเกมที่ใช้บริการก็ใช้บริการที่เรา ที่ให้บริการอยู่ตอนนี้ใช้บริการที่เรา ต้นทุนโดยส่วนใหญ่อยู่ในค่าไฟนะครับ มีค่าไฟแล้วก็ค่า maintenance อุปกรณ์ โดยส่วนใหญ่การ maintenance อุปกรณ์เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ต่ำมาก อุปกรณ์แต่ละชิ้นของงาน Data Center เนี่ยก็อยู่ได้ ถึง สิบ ปี การตัดค่าเสื่อมก็ค่อยๆทยอยตัดไป ค่อนข้างบริหารจัดการต้นทุนได้ดี ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องคนละครับ เรื่องทีม engineer เราที่ดูแล เราไม่ได้ตั้งรับในการรับความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้เราตั้งรับในการขยายกิจการมากกว่า คือเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับที่เราเขาเรียกว่า new normal วิถีชีวิตใหม่ มันทำให้ทุกคนถ้าดูจากประมาณการของประเทศไทย คนโดยส่วนใหญ่ใช้งานอินเทอร์เน็ตประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวัน ไม่ว่าจะเป็น mobile หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เป็นเป็น home use เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมด การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช้บริการสิ่งที่จะวิ่งเข้ามาสู่เราเนี่ยก็คือคอนเทนต์ที่ที่มารับจากเราไป คอนเทนต์หลาย ๆ ตัวที่กำลังขยายตัวในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น Entertainment เกม Service Shopping ออนไลน์หรือ Finance ออนไลน์ทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เรานั้นเนี่ยเรามองว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเหล่านี้เติบโต เราก็เติบโตด้วย แถมยังมีนโยบายภาครัฐสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยปรับตัวขึ้นสู่ออนไลน์เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้วิกฤตโควิดครั้งนี้เริ่มระลอกที่สามเนี่ยมันทำให้การปรับตัวสู่ออนไลน์เนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยังมีกลุ่มเอกชนที่หลังจากนี้ครับต้องมีการปรับตัวกลุ่มแอปพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยจะเจริญเติบโตมาก ซึ่งจะต้องมาอาศัยบริการ Cloud Service ที่เราจะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้หรือ สอง ปี สาม ปีถัดไปเนี่ย Cloud Service จะโตมาก เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันทุกบริษัทที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับจะต้องใช้ Data Center ใช้ Cloud Service ผู้ให้บริการหลักๆ ถ้าพูดถึงเรื่อง Cloud Service ที่เป็น Platform as a Service ตอนนี้ก็เป็นเรารายเดียวในประเทศไทย จุดแตกต่างของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับ Data Center ที่อื่น ความที่เป็น Internet Data Center มองเป็น สอง มุม มุมหนึ่งคือ Data Center ที่ผู้ให้บริการหลายๆราย วางตัวเองว่าเป็น Data Center แต่ ProEn นะครับวางตัวเองว่าเป็น Internet Data Center เรามี Core Network เป็นของตัวเอง ลูกค้าที่ใช้บริการเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นกลุ่มที่ต้องการ bandwidth สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเรา แล้วก็ใช้ความพิเศษของเราที่เรามีนะครับก็คือเรื่อง bandwidth เรามีการเชื่อม bandwidth จำนวน เจ็ดร้อย กิกกับผู้ให้บริการเกือบทุกๆรายทั้ง Mobile Operator ทั้ง นิค นิค นี่คือ National Internet Exchange นะครับที่เป็นผู้ให้บริการการเชื่อมต่อโครงข่ายในประเทศ รวมถึง ไอ เอส พี หลายๆรายเนี่ยก็เชื่อมต่อมาที่เราด้วย bandwidth มหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มผู้ใช้บริการเราก็จะได้อานิสงส์ในส่วนนี้ในเรื่องของ bandwidth ความแตกต่างของเรากับรายอื่นๆ ซึ่งรายอื่นๆที่บอกว่าเป็น Data Center เหมือนเขาว่าเขาทำเป็น Data Center มี shelf วางของคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์แต่ไม่ได้มีลิงก์เชื่อมโยงเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ต ลูกค้าต้องไปทำการเอง ซึ่ง cost และต้นทุนตรงนี้สูงมากนะครับแต่ลูกค้าที่มาใช้บริการเราเนี่ยมีตรงนี้ให้ช็อปใช้ได้เลย คุณต้องการเชื่อม bandwidth เชื่อมเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ต สิบ กิก หนึ่งร้อย กิก สามารถทำได้ทันทีลูกค้าเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ต่อสัญญากันมา ห้าถึงสิบ ปี การใช้บริการเนี่ยต่อเนื่องมายาวนาน เราเริ่มต้นกับกับลูกค้าเราคลุกคลีกับลูกค้าออกแบบ solution ให้ลูกค้า ตั้งแต่ลูกค้ามีพนักงานอยู่ ห้า คน สิบ คน จนเขาเติบโตขึ้นมาพนักงานเป็นหมื่นคน หลายๆรายก็เป็นโมเดลคล้ายๆกัน ลูกค้าใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นโมเดลแบบนี้ครับ เพราะว่าธุรกิจดิจิตอลเนี่ยมันเป็นเป็นธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าไปร่วมออกแบบ solution กับลูกค้า แล้วก็พัฒนาโตไปกับลูกค้าทุกๆราย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Garena หรือจะเป็นอีกรายหนึ่งที่เป็น chain ที่เป็นบล็อกเชนเนี่ยครับเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ เราก็เติบโตไปกับเขา ทั้งเรื่อง solution ของ ไอ ซี ที บริการทาง Data Center บริการ Internet Service ที่เราเชื่อมโยงไปให้เขา อุปกรณ์ที่เป็น ไอ ซี ที เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเราก็ provide ให้กับเขา การเติบโตแบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกค้าทุกๆรายที่เราเข้าไปวาง solution กับเขา ธุรกิจก่อสร้างเนี่ยเราไม่ได้เน้นนะครับ ผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่า เรามองว่าสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยก็คือ core business ที่เป็น ไอ ซี ที และงาน recurring อันนี้คือ core business เรานะครับ แต่เรามองว่าธุรกิจเรามีความเสี่ยง เรามองว่ามีความเสี่ยง เอ๊ะทำยังไงเราจะไม่พึ่งพารายรับด้านเดียว เราก็ดู service อื่นๆ ที่เข้ามาแชร์ revenue เพื่อให้กระจายความเสี่ยงในการรับรู้รายได้ เท่านั้นเองครับ ถามว่าผมผมโฟกัสไหมผมไม่ได้โฟกัสเลย หลายคนอาจจะเทียบกับผมเนี่ยกับผู้รับเหมาก่อสร้าง Data Center ซึ่งเราไม่ใช่เลยนะครับ เราไม่ใช่ผู้รับเหมา Data Center สร้าง Data Center เราสร้าง Data Center ด้วยตัวเองและ Operation ให้กับลูกค้าเช่าใช้บริการ แต่รายอื่นที่บอกว่าก่อสร้าง Data Center เนี่ยคือเขารับงานเหมาเป็นโปรเจกต์จบครั้งเดียว รับเงิน สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านจบครั้งเดียว ของเราเนี่ยเป็น recurring ตลอดตลอดมา เป็น สิบ ปีเราทำธุรกิจนี้มา กลุ่มที่สามารถแข่งขันกันได้เนี่ยก็คือกลุ่มที่ให้บริการ Data Center อยู่ณปัจจุบันเนี่ยแต่ความแตกต่างที่เราแตกต่างอย่างที่แจ้งไปแล้วครับ เราเป็น Internet Data Center หลายรายที่เข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรม Data Center ตอนนี้เขาวาง position ตัวเองเป็น Data Center อย่างที่ผมแจ้งไป คือสร้าง Data Center มี shelf รองรับเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์แต่ไม่ได้มีระบบ network ที่เชื่อมต่อระบบลิงก์จำนวนมหาศาลอย่างเรา ซึ่งถ้าเขาทำเนี่ยเขาจะต้องลงทุนการเชื่อมลิงก์สมมุติว่าไปโซนตะวันออกเนี่ยต้องต้องเชื่อมลิงก์ร้อยกิกสองร้อยกิกเนี่ยลงทุนเป็นเป็นหลายสิบล้าน อาจจะเป็นร้อยล้าน แล้วยังต้องมีการเสียค่า bandwidth ในแต่ละเดือนอีกสิบกิกร้อยกิกสองร้อยกิกเราเชื่อมเนี่ยเจ็ดร้อยกิกการที่มองเราไปเปรียบเทียบกับ Data Center อื่นๆ เทียบตรงนี้ไม่ได้ เนื่องจากเรา position ตัวเองแตกต่าง คือเราเนี่ยมองตัวตัวเองว่าเราเป็น neutral data center เราเป็นกลางในการให้บริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ที่ประสบปัญหาจากการใช้ Data Center ที่อื่นเนี่ยก็จะมองเราเป็นเป็นตัวเลือกสำคัญ เพราะเรา position ตัวเองว่าเป็น neutral data center เป็นกลางในการให้บริการ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงคอนเทนต์ การเข้าถึงบริการที่ลูกค้าฝากวางไว้กับเราเนี่ยเข้าถึงได้เท่าเทียมกัน อันนี้คือ position เรานะครับ เราวางตัวเองเป็นกลางในการให้บริการ ผมมองว่าเป็นปัจจัยบวกหมดเลย ส่วนปัจจัยเสี่ยงหลาย ๆ ปัจจัยผมผมก็ได้พยายามปิด ทั้งในเรื่องการรับรู้รายได้ที่ผมบอกว่าเอา service อื่น ๆ เข้ามารับรู้เพิ่มเติม ปัจจัยอื่นๆส่วนใหญ่เป็นปัจจัยหนุน ในเรื่องของ Data Center ที่เรามองว่าเสี่ยงพึ่งพาที่เดียวเนี่ยเราก็ เตรียมสร้าง Data Center ที่สอง เตรียมสร้างเพิ่มเติม เรื่องสัญญาลูกค้าเนี่ยก็วางเป็น หนึ่ง ปีหรือ สาม ปี เรื่องสัญญานะครับ เราก็ปิดความเสี่ยงไปพอสมควร ในเรื่องของธุรกิจผมมองว่าอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมพยายามปรับ ตัวเข้าสู่ออนไลน์ อันนี้เป็นปัจจัยเป็นปัจจัยบวก กลุ่มบริษัททุกบริษัท ตอนนี้บอกว่าทำงานได้ไหม ทุกคนถูกบอกว่าเฮ้ยคุณต้องไป work from home สิ่งที่พนักงานทุกคนต้องไป work from home คือต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต คือต้องเชื่อมโยงลิงก์หรือใช้ mobile วิ่งเข้ามาที่แอปพลิเคชันของบริษัทนั้นๆ ซึ่งในอนาคตเนี่ยแอปพลิเคชันจะไม่มีแค่แอปพลิเคชันเดียวละ มันจะมีหลายๆแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ เอช อาร์ Sales Marketing ทุกแอปพลิเคชันเหล่านี้ครับต้องวิ่งขึ้นมาที่ Data Center หมดนะครับต้องอาศัย Data Center ทั้งหมด และ Cloud Service ที่ผมบอกว่าจะเป็น next trend ของเราเนี่ย ตัวนี้จะตอบโจทย์เรื่องแอปพลิเคชันมากๆเลย ลูกค้าไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพียงแค่ใช้บริการอัปโหลดตัวโค้ดที่เขียนตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาบน Cloud เราปุ๊บสามารถ run ได้เลย สามารถ scale up ได้ scale down ได้นะครับโยก service ไปอยู่ตรงไหนๆก็ได้นะครับ อยู่ Data Center เราที่หนึ่งที่สองก็ได้ หรือจะออกไป Inter Cloud ที่ต่างประเทศก็ได้ ยุคของการระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยครับมันทำให้การเพิ่มจำนวนการใช้งานตู้ตู้ในการใช้งานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างรองรับไว้ประมาณร้อยตู้นะครับ สิ้นปี หกสาม เนี่ยมันเพิ่มเข้ามาประมาณ ยี่สิบ แต่ช่วงประมาณไตรมาสหนึ่งลูกค้าจองการใช้งานมาประมาณ หกสิบ ตู้ เพราะฉะนั้นการให้บริการเราเนี่ยเริ่มที่จะจะไม่พอผมผมบอกเลยอาจจะไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสั่งเครื่องมาหลายร้อยเครื่องเพื่อที่จะเตรียมใช้งานในห้องที่เราสร้างเตรียมไว้ โดยโดยปกติที่ผ่านมาเราการใช้งาน Data Center เราอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว สิ่งที่ผมต้องเร่งด่วนที่สุดคือระดมทุน แล้วก็ขยายธุรกิจ Data Center ให้รองรับกลุ่มลูกค้าที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วให้ทัน Data Center แห่งใหม่เนี่ยเราสร้าง สามพัน ตารางเมตร เป็น White Space นะครับ ก็คือรองรับได้ประมาณ หนึ่งพัน ตู้ วิธีการขยายเราเนี่ยเราสร้างอาคารรองรับไว้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยในแต่ละเฟสเราจะสร้างรองรับตามปริมาณการ request ของลูกค้านะครับ เราจะคุยกับลูกค้าก่อน ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเก่าที่ที่เราคุยกันอยู่ เขาจะเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยเขาให้เราวางแผนการขยายของเรารองรับกับเขาไหมจะประชุมกันก่อน อีกส่วนหนึ่งคือกลุ่มลูกค้าที่มาจากต่างประเทศ เรามองว่ามันมีโอกาสอยู่สองโอกาส ประเทศสิงคโปร์เนี่ยการขยาย Data Center เนี่ยทำได้ยาก พลังงานเขาไม่พอ เพราะฉะนั้นการขอ license ในการขยาย Data Center เนี่ยทำได้ยากมากในตอนนี้นะครับ กลุ่มผู้ให้บริการที่อยู่สิงคโปร์ กลุ่มคอนเทนต์ที่เป็น โอ ที ที ทั้งหลายที่อยู่สิงคโปร์ก็ทยอยเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ จริงๆมีตัวเลือกสองประเทศคือไทยกับเวียดนามณตอนนี้นะครับ แต่ไทยเป็นตัวเลือกเด่นที่สุดนะครับ ทั้งในเรื่อง connectivity ในเรื่องของ submarine ในเรื่องของไฟเบอร์ใต้น้ำที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประเทศนะครับ ตัวนี้ของเราก็ดีกว่า อีกโอกาสหนึ่งคือประเทศฮ่องกงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่น ในในตัวแหล่งข้อมูลที่เขาเขาอยู่เดิมเนี่ยอาจจะไม่เชื่อมั่นละกลุ่มนี้ก็จะย้ายข้อมูลย้ายธุรกิจเข้ามาสู่ประเทศไทยเรามองเป็นโอกาสหมดในในเรื่องนี้แล้วก็ โอ ที ที ต่างประเทศเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาสู่โซนอาเซียนตัวเลือกสำคัญก็คือประเทศไทยเนี่ย location เราดีที่สุดเราเชื่อมต่อกับกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็น วี เนี่ย เราเชื่อมทาง landline การเชื่อมต่อเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางได้รับความสนใจมากมากเป็นพิเศษในในตัวคอนเทนต์ที่อยู่ต่างประเทศครับขอฝากนักลงทุนอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือหุ้น PROEN เนี่ยเป็นหุ้นที่รองรับกลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตณวันนี้และอนาคตกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่กลุ่มอุตสาหกรรมที่เราให้บริการอยู่ณปัจจุบันกลุ่มอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมกำลังปรับตัวขึ้นสู่ออนไลน์พูดได้เลยว่ากลุ่มสื่อเองหรือกลุ่มใดๆก็แล้วแต่ถ้าไม่พูดถึงคำว่าออนไลน์เป็นไปไม่ได้ยุคนี้ต้องขึ้นสู่ออนไลน์การทำงานทุกอย่างต้องมาอยู่บนออนไลน์หมด เพราะฉะนั้น Data Center ครับเป็นตัวเก็บคอนเทนต์เป็นตัวเก็บข้อมูล ทุกคำพูดที่เขาพูดไม่ว่าจะเป็น robot อี วี Smart Farm Smart City ไอ โอ ที Blockchain ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยเข้าสู่ Data Center หมดจะถูกเอาข้อมูลเข้ามารวบรวมอยู่ใน Data Center จากนั้นการเอาไปใช้ก็คือตัว Data Analytics ก็จะเอาข้อมูลออกไปวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมวลที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับขึ้นสู่ Data Center เป็นส่วนใหญ่ Cloud กับ Data Center จะมาหลังจากที่เราระดมทุนคิดว่าต้นทุนทางด้านการเงินเราจะดีขึ้นนะครับเรามีต้นทุนทางด้านดอกเบี้ยปีหนึ่งเกือบยี่สิบล้านนะครับที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะหายไปเลยก็ว่าได้ ครับแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่กู้เงินทำงานนะเราก็มีนโยบายในการกู้เงินในการทำงานครับเงินสดเราก็ ดูลงทุนอะไรที่มันเหมาะสมผมทำงานกับ PROEN มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนา PROEN ให้ให้ยิ่งใหญ่ให้ให้เติบโตมั่นคงยั่งยืนผมก็ตั้งใจที่จะทำงานพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้กลุ่มนักลงทุนได้รับผลตอบแทนดีที่สุด
มุมมองของผู้จัดจำหน่ายมองว่า PROEN เนี่ยเป็นเป็นหุ้นที่น่าสนใจมากสำหรับช่วงนี้นะคะ ยิ่งโควิดแพร่ระบาดรุนแรงมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าของ PROEN ใช้บริการ Data Center เยอะขึ้นการล็อกดาวน์แล้วทำให้ผลประกอบการ PROEN เพิ่มขึ้นเป็นหุ้นทางเลือกในช่วงโควิดนะคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะโดนใจนักลงทุนในช่วงจังหวะนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นจังหวะที่กำลังโควิดกำลังซีเรียสอยู่เนี่ยก็จะเป็นผลกระทบทางด้านดีให้กับ PROEN นะขอฝากตัว PROEN ให้กับนักลงทุนด้วยค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.